สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะอย่าประมาทเสร็จงานก็ไปแล้ว เสร็จงานก็จะไปแล้วจิตแพทย์เตือนอย่าประมาทคนใกล้ชิดดูแลด่วน ไม่เคยออกมาพูดหรือเรียกร้องอะไรเกี่ยวกับการตายของแฟนสาวเลยสำหรับเบิร์ดแฟนหนุ่มนอกวงการของแตงโมนิดาดาราสาวผู้ล่วงลับ ซึ่งพี่เอศุภชัยก็ได้เปิดเผยว่าตอนนี้ถ้ามีอะไรให้น้องเบิร์ดทำได้พี่เอก็จะช่วยแต่โทรคุยพี่ซูซี่ที่สนิทน้องเบิร์ดเขาบอกเบิร์ดไม่เอาอะไรเขาบอกถ้าเสร็จงานเขาก็ไปแล้วเราก็ยิ่งสงสารร้องไห้อย่าใช้คำว่าสงสารเลยใช้คำว่าเอ็นดูเขาดีกว่า เกี่ยวกับเรื่องนี้เพจ Facebook คลินิกสุขภาพจิตนายแพทย์เจษฎาได้ออกมาแสดงความคิดเห็นด้วยความเป็นห่วงว่าเสร็จงานก็จะไปแล้วอย่าประมาทกับประโยคสั้นๆประโยคนี้ขอวิงวอนญาติสนิทหรือคนใกล้ชิดช่วยดูแลเฝ้าระวังให้ดีด้วยครับ ขณะเดียวกันก็มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งที่เป็นผู้ป่วยซึมเศร้าก็ได้ออกมาพูดถึงประเด็นนี้เช่นกันโดยระบุว่าเสร็จงานก็ไปแล้วค่อนข้างคาใจกับคำนี้ของคุณเบิร์ตแฟนคุณแตงโมแม้จะไม่รู้จักเป็นการส่วนตัว แต่ในฐานะผู้ป่วยซึมเศร้าที่เคยผ่านการอยากไปแล้วหรือการอยากหายไปมาหลายครั้งเราแอบรู้สึกว่าคำนี้ค่อนข้างอันตรายที่จริงสามีเราจะบอกว่าอ่านเจอว่าเขาจะไปพะงันก็เบาใจลงมานิดนึงแต่ยังไม่วางใจเพราะคำว่าไปแล้วต่างกับเดี๋ยวก็ย้ายไปแล้วและการปฏิเสธงานต่างๆการไม่อยากเจอใครการต้องทำเฉพาะตรงที่รู้สึกว่าเป็นหน้าที่หรือการพูดไม่ให้คนเป็นห่วงทั้งที่กำลังใจถูกถาโถมด้วยความรู้สึกสูญเสียที่รุนแรงทำให้วางใจไม่ได้ เราไม่มั่นใจว่าคำนี้ออกจากปากเขาแบบคำต่อคำไหมเราไม่มั่นใจว่าบริบทก่อนและหลังจากนี้คืออะไร แต่แม้ไม่มั่นใจกับเหตุผลของประโยคนี้เรามั่นใจว่าคนที่พูดคำนี้ไม่ควรถูกปล่อยไว้ลำพังนะคะมันเป็นสัญญาณเตือนที่น่ากังวล ถ้าไม่มีอะไรก็ดีแล้วอย่างน้อยเขาก็ไม่ต้องเผชิญกับช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้เพียงลำพังแต่ถ้ามีอะไรมากกว่านั้นจะได้มีคนดูแลได้ทันอย่าเผลอเชื่อคำว่าไม่เป็นอะไรหรอกและสบายดีของคนที่กำลังเผชิญกับการสูญเสียที่รุนแรงและอาจกำลังรู้สึกว่าชีวิตตนเองไม่มีคุณค่าใดแล้วไม่มีอะไรให้หวังแล้วไม่มีอนาคตให้มองไปแล้วและอย่าเผลอเชื่อว่ามันเป็นแค่ช่วงเวลาสั้นๆนะคะที่จริงอยู่ใกล้กันไว้จนกว่าจะพ้นจากโศกเศร้าโดดเดี่ยวทรมานได้จะดีที่สุด อาจจะอีก1 เดือน 6 เดือน หรืออาจอีกเป็นปีๆ เรื่องของความรู้สึกสูญเสียคาดเดาไม่ได้เลยค่ะ สุดท้ายนี้หากคุณเผอิญมาเห็นหรือใครคนอื่น อาจเผอิญได้เห็นโพสต์นี้แล้ว จะได้ผ่านไปเจอคุณ อยากบอกว่า คุณกำลังเจ็บปวดอยู่ใช่ไหม มันยากมากเลยใช่ไหม ที่คุณกำลังเผชิญ แม้ฉันไม่อาจเข้าใจความรู้สึกของคุณได้ทั้งหมด แต่ฉันรับรู้ได้ว่า คุณกำลังเจ็บปวด คุณร้องไห้ได้นะคะ คุณระบายได้นะ ความเสียใจและน้ำตาของคุณ ไม่ได้ทำให้ใครลำบากเลยสักนิด คุณอาจรู้สึกว่ายังไม่ได้ทำอะไรหลาย ๆ อย่างด้วยกัน หรือยังไม่ได้ทำอะไรบางอย่างให้เขา แต่เชื่อนะคะว่าที่ผ่านมา คุณทำดีมากเลย คุณได้รักคนคนหนึ่งอย่างดี จนเขารับรู้ว่า คุณรักเขาว่าเขาเป็นผู้หญิงที่ได้รับความรักดีๆ เขาจึงอวดคุณกับใครต่อใคร เขาจึงอยากให้คนอื่นได้เห็นว่า เขาได้มีความรักที่ดีที่คุณมอบให้ ดังนั้น แม้วันนี้มันอาจจะยาก แต่คุณทำดีแล้วจริงๆนะคะ ขอให้ภูมิใจและขอให้มีชีวิตที่ดีต่อไป เพราะนั่นคงเป็นสิ่งที่คนที่รักคุณอยากเห็นที่สุด ซึ่งล่าสุดโมอามีนาหนึ่งในเพื่อนสนิทของแตงโม ก็ได้เปิดเผยว่า สภาพจิตใจของเบิร์ตยังแย่ ร้องไห้ตลอด หลังจบงานพี่เบิร์ตจะไปทำเสื้อผ้าขาย กลับไปอยู่พะงันกับรุ่นน้อง บอกกับเราว่าเสร็จงานจะปลีกวิเวก แล้วค่อยคุยกันว่าจะทำอะไร เขาเห็นพี่โมชอบใส่เดรสสวยๆ ก็อยากทำขาย อนาคตก็แล้วแต่เขา ถ้าพี่เบิร์ตจะทำก็จะคอย support เขา ก็อธิบายกับพี่อ้ำพี่เมย์พี่หนิง ก็พร้อม support ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากที่นี่ .com ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ